วันนี้กับ สาม อาหารโคตรอันตรายนะคะ ถ้าหากว่าเราทานบ่อยๆนะ ตายไวไม่รู้ตัวเลยนะคะ ทุกคนตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รวยจะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะ สาม อาหารที่แบบโคตรอันตรายมากๆเลย ถ้าหากว่าใครที่ชอบทานอาหารเหล่านี้บ่อยๆนะคะ แบบมันจะทำให้เราเนี่ยอายุสั้นโดยไม่รู้ตัวนะคะ มาเช็คกันสักนิดหนึ่งนะว่าเราชอบทานอาหารเหล่านี้หรือเปล่านะคะ อาหารชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือกาแฟ ทรี in วัน นั่นเองนะคะ ในส่วนของกาแฟ ทรี in วัน นะ เป็นอะไรที่ง่ายและก็สะดวกและอันตรายมากๆเลยจริงๆ เพราะว่ามันจะประกอบไปด้วยครีมเทียมนะคะ ซึ่งครีมเทียมเนี่ยคือไขมันทรานนะ ไขมันทรานจะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยอุดตันทั่วร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดหัวใจ เส้นเลือดสมอง หรือว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะ ในเจ้ากาแฟ ทรี in วัน เนี่ยน้ำตาลสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นไปได้นะ อยากให้พวกเราเนี่ยเลี่ยงนะคะ ในส่วนของกาแฟเนี่ยไม่ใช่ว่าห้ามดื่มซะทีเดียว ดื่มได้นะคะ แต่ให้เลี่ยงกาแฟ ทรี in วัน นะ ถ้าใครแบบว่าติดกาแฟนะ อยากให้ไปดื่มเป็นกาแฟดำ อันนี้จะได้ประโยชน์มากกว่านะคะ และมาถึงอาหารโคตรอันตรายอันที่สองนะคะ ก็คือในกลุ่มของเนื้อสัตว์แปรรูปหรือว่าเนื้อสัตว์เทียมนะคะ เนื้อสัตว์แปรรูปนะ อย่างเช่นไส้กรอกแฮมเบคอนนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยมันจะอุดมไปด้วยเกลือโซเดียมนะคะ เพราะว่าในกระบวนการแปรรูปต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้เกลือเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย ถ้าหากว่าใครบริโภคไส้กรอกแฮมเบคอนต่างๆเนี่ยบ่อยๆ สิ่งหนึ่งที่จะตามมาได้ก็คือมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ และที่หลายๆคนยังไม่รู้นะ ความดันโลหิตสูงเมื่อเริ่มต้นขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นถ้าเราควบคุมได้ไม่ดีหรือว่ายังบริโภคอาหารเหล่านี้ ซึ่งทำให้อาการของความดันโลหิตสูงเนี่ยมันทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น สิ่งที่จะตามมานะคะ ก็คือหลอดเลือดเราจะขาดความยืดหยุ่นนะคะ และมีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะ หลอดเลือดหัวใจอุดตันกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ และอาจจะนำมาซึ่งภาวะไตวายไตเสื่อมได้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กันกับเนื้อสัตว์แปรรูปนะ ก็คือพวกเนื้อสัตว์เทียมต่างๆนะคะ อย่างเช่นใครที่แบบว่าทานมังสวิรัติทานวีแกนอะไรอย่างนี้นะ และไปเลือกรับประทานเนื้อสัตว์เทียมนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีผงปรุงรสค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้นะอยากให้เลี่ยงนะคะ เนื้อสัตว์แปรรูปแล้วก็เนื้อสัตว์เทียมนะ ทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคไม่ติดต่อต่างๆเนี่ยมากมายตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ไม่ว่าจะเป็นไตวายไตเสื่อมนะคะ ฝากเอาไว้นะคะทุกคน ถึงอาหารอันตรายชนิดที่สามนะคะ ก็คือโดนัทแล้วก็ชานมนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าใครแบบชอบทานคู่กันนะ อันตรายมากๆนะคะ กอไก่ล้านตัวเลยทีเดียวนะ เพราะว่าโดนัทเนี่ยเกิดจากการนำแป้งไปทอดนะคะ ทุกคนสิ่งที่เราจะได้จากการทานโดนัทนะก็คือไขมันแล้วก็น้ำตาลนะคะ ส่วนในชานมไข่มุกอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่า หนึ่ง คุณจะได้ไขมันทรานนะคะ สอง คุณจะได้น้ำตาลนะซึ่งเยอะมากๆเลยในส่วนของการชง แล้วน้ำตาลนี่มันเคลือบไข่มุกอยู่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไขมันและน้ำตาลล้วนๆนะคะสำหรับโดนัทแล้วก็ชานมไข่มุกนะคะ แคลอรี่ก็เยอะด้วยนะ ใครที่ไม่อยากเสี่ยงนะเบาหวาน ใครไม่อยากเสี่ยงความดัน ใครไม่อยากเสี่ยงไขมันอุดตันในเส้นเลือด ใครไม่อยากเสี่ยงไตวายไตเสื่อมและน้ำหนักเกินนะคะ อันนี้เนี่ยอยากให้เลี่ยงนะ ทานได้แต่อย่าทานบ่อยนะคะ ทานได้แต่อย่าทานบ่อยเน้นย้ำเพราะว่ามันจะนำพาสารพัดโรคมาหาคุณเลยทีเดียวนะคะ ก็ครบแล้วกับสามอาหารโคตรอันตรายนะเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะ ถ้าใครทานบ่อยเนี่ยอายุสั้นไม่รู้ตัวเลยนะ เดี๋ยวพี่การสรุปให้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งกาแฟ ทรี in วัน นะคะ เลิกได้ให้เลิกนะ ให้ไปกินกาแฟดำหรือว่ากาแฟที่แบบอาจจะเติมน้ำตาลนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ได้นะคะ สอง เนื้อสัตว์แปรรูปหรือว่าเนื้อสัตว์เทียมอันนี้เกลือเยอะมากโซเดียมเยอะมากนะคะบ่อยความดันสูงนะคะ เส้นเลือดขาดความยืดหยุ่นเส้นเลือดแข็งนะโรคหัวใจตามมาได้นะคะ และอันที่สามก็คือโดนัทแล้วก็ชานมไข่มุกนั่นเองนะคะ อันนี้ฝากเอาไว้นะคะ ทุกคนกินได้อย่ากินบ่อยนะคะ เพื่อสุขภาพของพวกเรานะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ